เป่ยจี ข้ารู้สึกว่าการมาเที่ยวแคว้นอวิ๋นฉีคราวนี้ จะต้องมีเรื่องอะไรสนุกๆแน่ <laughs> ข้าแทบจะทนรอไม่ไหวซะแล้วสิ ทูตจากแคว้นเป่ยจีเข้าเมืองหลวงมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ข้าโป๋เอ๋อ จี้จีเท่อ อาเหยียนกู่ ทูตจากแคว้นเป่ยจีถวายบังคมฝ่าบาท ได้รับบัญชา ให้นำสมบัติล้ำค่ามามอบให้แคว้นอวิ๋นฉีเพื่อเจริญสัมพันธไมตรี หวังว่าทั้งสองแคว้นจะมีสัมพันธ์ที่ดีและยาวนานสืบไป ขอบใจน้ำใจของฮ่องเต้เป่ยจีมาก พวกท่านรีบลุกขึ้นเถอะ น่าแปลก ทำไมคณะทูตของเป่ยจีถึงได้เข้าเมืองมาไวขนาดนี้นะ ท่านทูตเดินทางมาไกล คงจะลำบากแย่เลย เชิญพักผ่อนตามสบายในวังได้เลยนะ เรียนฝ่าบาท ไม่รีบร้อนพะยะค่ะ ที่จริงการเดินทางมาครั้งนี้ กระหม่อมได้เป็นตัวแทนของเป่ยจีเพื่อเจรจาหารือเรื่องหนึ่งกับฝ่าบาทพะยะค่ะ ตำหนักชงเย่ ไสหัวออกไป ข้าให้พวกเจ้าออกไป เอ๊ะ องค์หญิง ท่านต้องถนอมพระวรกายด้วยนะเพคะ องค์หญิงเล่อเถาไม่มีค่าพอที่จะทำให้ท่านต้องเสียสุขภาพนะเพคะ องค์หญิงอะไร เจ้าไม่มีตามองหรือยังไงกัน เพื่อนาง ฝ่าบาทถึงกับบูรณะตำหนักฟางเฟย ทั้งยังมีรับสั่งให้คนในวังเรียกนางว่าหวงโฮอีกด้วย ถ้าไม่เป็นเพราะไทเฮากับเหล่าขุนนางค้านเอาไว้ ป่านนี้นางหวงโฮอยู่เหนือหัวข้าไปแล้ว เอ๊ะ ที่จริงข้าน้อยได้ข่าวมาเรื่องหนึ่ง เออ ข้าน้อยได้ยินมาว่าทูตจากแคว้นเป่ยจีมาถึงเมืองหลวงแล้วนะเพคะ ฮะ เจ้าว่าอะไรนะ จุดประสงค์ในครั้งนี้ต้องการหารือเรื่องการอภิเษกเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีเพคะ อภิเษกเชื่อมสัมพันธไมตรี ช่างมาได้เวลาพอดีจริงๆเลยนะ <laughs> องค์หญิง องค์หญิง พวกเรากลับกันเถอะเพคะ องค์หญิง ตำหนักในวังหลวงนี่ช่างงดงามจริงๆ ถ้าท่านอ๋องรู้ว่าท่านไม่ฟังคำสั่ง แอบออกมาข้างนอกแบบนี้จะต้องลงโทษหม่อมฉันแน่เพคะ <laughs> เจ้าจะกลัวไปทำไมล่ะ ถ้าเสด็จพี่ลงโทษเจ้า ข้าจะรับผิดชอบแทนเจ้าเอง <laughs> ข้ายังดูไม่พอเลย รีบตามข้ามาสิ พวกเราไปดูด้านหน้ากัน เอ๊ะ แต่ว่า เอ๊ะ เออ ว้าว ชายหนุ่มรูปงามคนนั้น มันของเสด็จพ่อเลย ใครนะ อะ เป็นสตรีที่ใจกล้านัก ยังไม่รีบออกไปอีก ขันทีซูฉวน ลูกศิษย์ของหลิวกงกง ท่านเป็นฮ่องเต้หวินฉีเหรอ ทรงทายผิดแล้ว ข้ายังเป็นแค่องค์รัชทายาทของหวินฉีเท่านั้น ตอนนี้เสด็จพ่อทรงยุ่งอยู่กับพระราชกรณียกิจ ท่านรู้ฐานะข้าได้ยังไง ก็สาวใช้กำลังเรียกเจ้าอยู่ยังไงล่ะ องค์หญิง รอข้าน้อยด้วยเพคะ เอ๊ะ ข้าน้อยสมควรตาย องค์หญิงได้ล่วงเกินท่านแล้ว ท่านโปรดอภัยด้วยเพคะ ไม่เป็นไร องค์หญิงเป็นคนตรงไปตรงมาไร้เดียงสา ไม่ได้ล่วงเกินอะไรข้าหรอกนะ ท่านกำลังชมข้าอยู่เหรอ ขอบคุณที่ชมนะ เอิม องค์หญิงท่านนี้เจอกันครั้งแรกทำยังกับสนิทกันมานาน แต่ว่าท่านยังอายุน้อยอยู่เลย เหตุใดต้องมานั่งหลังขดหลังแข็งจัดการฎีกาเหล่านี้คนเดียว ข้าทำเช่นนี้ตั้งแต่เด็กจนชินแล้ว เช่นนั้นฮ่องเต้หวินฉีของพวกท่านก็ไม่มีความรับผิดชอบนะสิ ให้เด็กน้อยคนหนึ่งต้องรับภาระเยอะขนาดนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนพูดแบบนี้ เสด็จพ่อเลี้ยงดูข้ามาเช่นนี้ ท่านก็มีความจำเป็นของท่าน ไม่ต้องมาอธิบายให้มากความ องค์รัชทายาท หยุนอิงมาหวินฉีครั้งแรก ข้าอยากรู้เกี่ยวกับวังหลวงของพวกท่านน่ะ องค์รัชทายาทมีสถานที่สนุกๆพาหยุนอิงไปเที่ยวชมไหมเพคะ นางพูดขนาดนี้จะให้ข้าปฏิเสธยังไงล่ะ ตามกฎ องค์หญิงเป็นแขก ข้าไม่สามารถปฏิเสธได้ แต่ว่า เช่นนั้นก็ไปกันเถอะ เออ เสี่ยวฉวนจือ อย่าลืมเก็บฎีกาให้เรียบร้อยด้วยนะ เออ อาหนุ่มสามนี่ดีจริงๆ ฮะ ก็แค่การอภิเษกเชื่อมสัมพันธไมตรี เหตุใดสมุหกลาโหมนั่นถึงต้องทะเลาะกันไปมา สุดท้ายก็ไม่มีข้อยุติทำเอาข้าปวดหัว เล่อเถาเป็นอย่างไรบ้าง ของกินที่ส่งไปที่ตำหนักฟางเฟยเสวยบ้างไหม เออ องค์หญิงเจริญอาหารมากพะยะค่ะ อาหารที่ฝ่าบาทประทานให้ก็เสวยจนหมดเกลี้ยงเลยพะยะค่ะ นางจะไม่ทำอะไรที่ทำให้ตัวเองต้องเสียเปรียบ ฝ่าบาทจะเข้าไปทอดพระเนตรองค์หญิงไหมพะยะค่ะ ตำหนักฟางเฟย เวลานี้นางคงไม่อยากที่จะพบข้าหรอกนะ ดูแลตำหนักฟางเฟยให้ดี ให้องค์หญิงปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญ ช่างเถอะ หากองค์หญิงเบื่อเบื่อคิดจะแอบออกไปข้างนอก พวกเจ้าก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วแอบตามไปคุ้มกันให้นาง เออ เช่นนั้นจะต้องดูแลอย่างเข้มงวดหรือว่าทำเป็นมองไม่เห็นกันล่ะเนี่ย ทำไมเป็นข้าถึงได้ลำบากเช่นนี้นะ สุดท้ายแล้วฝ่าบาทก็ใจอ่อน ข้าไปก่อนละ เรื่องที่ข้ามาวันนี้อย่าให้นางรู้เป็นอันขาด เออ ขอรับ กงกง มิใช่แค่สตรีนางหนึ่งเหรอ ขนาดองค์ใจเฮายังไม่ชอบหน้า เหตุใดฝ่าบาทถึงยังดูแลเอาใจใส่นางเช่นนี้ด้วยล่ะ เจ้าจะไปเข้าใจอะไร ต้องก่อเรื่องมาอีกแน่ ยายนี่ไม่พัฒนาเลยจริงๆ ดูเหมือนว่าในวังจะไม่มีเรื่องครึกครื้นเช่นนี้นานแล้ว ปล่อยนางไปเถอะ ฝ่าบาท พวกเราขอทูลลาก่อนเพคะ จนปัญญากับเจ้าแล้วจริงๆ ฝ่าบาทของเราตกหลุมพรางไปแล้ว ตอนนี้สองมือประคองตำแหน่งพระมเหสีให้องค์หญิง เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันกับคนที่รัก แต่เหมือนว่าองค์หญิงจะไม่รับมันไว้ ชายหญิงที่มีความรักลึกซึ้ง แต่วาสนากลับตื้นนัก คนนอกอย่างเราไม่สามารถเข้าไปยุ่งด้วยหรอก <laughs> ได้แต่ยืนดูสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นมา องค์หญิง หม่อมฉันว่าเรารู้แน่ชัดแล้วนะเพคะ หลังจากฝ่าบาทหารือกับองค์ชายสามแห่งแคว้นเป่ยจีเสร็จ ก็มุ่งหน้าไปทางตำหนักเซียงฟู่ ไป เจ้าไปพาเข้ามาที่เรานัดกันไว้ คารวะพระสนมเย่ ฝ่าบาทกลัวว่า องค์หญิงอยู่ในตำหนักเพียงลำพังจะเบื่อ เลยมีรับสั่งให้ข้าไปเดินเล่น เป็นเพื่อนองค์หญิงที่สวน คือว่า เอิง เมื่อครู่นี้ฝ่าบาทไม่มีรับสั่งเช่นนี้นี่นา ปล่อยให้เข้าไป เชิญสนมเย่ ขอบใจเจ้าทั้งสองมาก เออ เอ๊ะ ซีเย่ ไม่ได้เจอกันเสียนานเลยนะ องค์หญิงเล่อเถา ซีเย่มาโดยไม่ได้รับเชิญ อยากจะทำข้อแลกเปลี่ยนกับองค์หญิง คุณชาย ทางด้านหน้านั้นเจ้าค่ะ แม่นางแน่ใจนะว่าทำตกไว้ที่นี่เนี่ย เออ เจ้าค่ะ เมื่อครู่ข้าน้อยเล่นอยู่แถวนี้ ไม่ทันระวังทำกำไลข้อมือหล่นหาย คุณชายช่วยข้าน้อยหาด้วยเถอะเจ้าค่ะ หยิบออกมา เอ๊ะ เจอแล้ว ที่แท้ก็อยู่ตรงนี้นี่เอง ขอบคุณองค์ชายมากเจ้าค่ะ ข้าน้อยยังต้องไปเข้าเวร ขอตัวก่อนนะเจ้าค่ะ เอ๊ะ หาเจอแล้วตรงไหนกันนะ น่าแปลก หายไปแล้ว ไม่สิ แล้วที่นี่ที่ไหนกัน ลำบากเจ้าจอมยิน พาข้ามาเดินชมสวนเช่นนี้ ไร้สาระ เจ้าคิดว่าข้าอยากทำอย่างนั้นเหรอ ไม่ ไม่เป็นไร ตอนนี้เข้าฤดูใบไม้ร่วง ต้นไห่ถางในสวนกำลังออกดอกพอดี องค์หญิงไม่มาชมคงน่าเสียดายแย่เลย องค์หญิง เรียบร้อยแล้ว เข้ามาแล้ว โอกาสขององค์หญิงมาถึงแล้ว องค์หญิง เอ๊ะ อย่าลืมที่เราสัญญากันไว้นะ นั่นใครนะ อะ ช่างเป็นสตรีที่งดงามยิ่งนัก นี่ข้าคงไม่ได้พบเข้ากับนางฟ้าหรอกนะ แม่นางท่านนี้ เข้ามาที่นี่ครั้งแรกเลยหลงทาง ไม่รู้ว่าจะออกไปทางสวนนี้ยังไง รบกวนแม่นางช่วยบอกทางข้าได้หรือไม่